ค่ะวันนี้อยู่ที่หน้าโรบินสันสวนวิชยาพรบอนสี เบอร์โทรอะไรเนาะ
093 ค่ะ
ค่ะ
052
ค่ะ
2948 ค่ะ
ค่ะ เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว นี่ค่ะ
เอามาใส่รวมกันเร็ว
โอ้โหบอนสีเยอะเลย
กันเดี๋ยวถ้าใส่คนละถุง
นี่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 
ขายแล้วจ้า
อ๋อขายแล้วจ้าโอ้ย ต้นอะไรเนาะขายแล้วจ้าเนี่ย
ก็เป็นแสนคับแมนค่ะแล้วก็นารีบูรพา
แสนคำแมน เขามีต้นเล็กเหลืออีกไหม
ก็มีอยู่นะคะ
นพเก้ายังมีอยู่เนาะยังไม่
ยังมีค่ะ
ได้ขายเนาะ
ยังไม่มีจองนะคะ ขายอยู่ที่350 บาท
350นี่สวยเลยสวยเลยนะคะ
ได้นะคะ ด่างทุกใบนะคะ
ค่ะ อันนี้ดูแม่ค้าหน่อยแม่ค้าหน่อยโอ้ยแม่ค้าสวย
ค่ะแม่ค่ะ
อันสีเหลืองเหลืองอ่อนๆนะคืออะไร
อันนี้จะเป็น ธิดาแม่กลองค่ะ
ธิดาแม่กลองเนาะต้นเท่าไหร่
อันนี้แม่ค้าขายอยู่120ค่ะ
โอ้โหใครสนใจนะคะ
ไซส์นี้เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ
โอ้โหต้นใหญ่มากเลยสวยด้วยสีเหลือง
มาชมได้ในงานนะคะ
ออกเหลืองเหลืองขาวๆขายแล้วบอกยัง
ขายแล้ว อันนี้ขายแล้วค่ะ
เอาขายแล้วเนี่ยนะ
ยังมีหลายต้นอยู่ค่ะพี่มีหลายต้นค่ะ
มีหลายต้นมีหลายต้น ยังไงก็ใครสนใจเนาะให้แม่ค้าเขาถ่ายไลน์ให้ดู เนาะ
ไม่งั้นก็ add ไลน์หรือว่า
นี่ไงเต็มเลย
เฟซบุ๊กหนูก็ได้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวให้เบอร์โทร เดี๋ยวเบอร์โทรจะแปะไว้ในคลิปนี่แหละแล้วก็โทรถามกันเอาเนาะมีส่งพัสดุ
มีค่ะ
มีร้านนี้เขา ไม่ได้ไปสวนเขานานแล้วน่าจะเต็มสวนแล้วมั้งสวนใหญ่มาก
ค่ะ อยากให้ไปเที่ยวชมสวนอยู่นะคะ สวนก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
กำลังโตใช่ไหม โอ้สวนเขาใหญ่จริงๆตู้บอนเขาเป็นโอ้ ไม่ใช่เป็นร้อยตู้แล้วว่าตอนนี้ นี่นะคะ โอ้โหมีแต่ อัสดงใช่ไหมนี่
ค่ะ
เป็นบอนใบ เป็นบอน
เป็นใบ คนที่ชอบสาย dark ๆนะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อัสดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยอันนี้ต้นใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่150ค่ะ
เป็นบอนต้นโตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะฟอร์มตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังมองหาที่จะทำแม่พันธุ์
โอ้โหสวยสวยสวยมากเลยค่ะ ใครที่สนใจเนาะ บอนสี สายเข้มเนาะ นี่ค่ะ วิชยาพรบอนสีนะคะสนใจก็ ใครอยู่ใกล้โรบินสันนะคะมาเลยนะคะวันนี้วันแรกเนาะ
ค่ะ
วันแรกถึงวันที่ 13นู่นต้นนั้นสวยมากเลยตัวเอง
3
ไอ้รัตนสินน่ะ นี่ค่ะอันนี้ขายไหมนี่
ฟอร์มนี้อยู่ที่450ค่ะ
450นะคะรัตนสินสีแดงสดมากแดงเขียวเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ต้นใหญ่นะคะ
วิชยาพรบอนสีสนใจโทรมาส่งไปรษณีย์ ทุกที่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ บอนเขามีหลากหลายเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ไปที่สวนนะคะ เยอะมาก ต้นนี้อะไรเอ่ยนี่
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้เนาะ
ค่ะ
ลูกไม้เขาก็ สวยนะคะ
แม่อุ้มฝักก็จะเป็นหยกมณีค่ะ ถ้าเป็นโทนสีขาว
สีสวยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ให้100ค่ะ อันนี้เป็นธิดาแม่กองนะ
นี่ค่ะ สวยมากเลย โอ้ต้นนี้หยิบจับได้นะคะ ราคา
ราคาแบบ
100อย่างนี้ น่าสนมากเลย
ดูได้นะ ดูได้นะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ